ปึ๊บ เต็มเต็มเหล็กซูชิ ยกมาลูกนี้ไม่ข้ามไม่ข้ามนะซูชิไม่ได้ ภูยกมาโอ้โหภูโดนสองลูกไม่ได้แต้ม เก้ายกมา
ติดติด
ภู ยกลอยมานี่ครับเอา ตีจนไฟดับครับครับภู ยกมานี่ครับตีช็อต คล้ายๆ drop คล้ายๆ drop นั่นแหละนี่ถึงด้วยครับ ปื้มยกมานี่ครับโดนแกนนะครับ5 แต้ม คอสมาแล้วครับนี่คอส
ถ้ามึงตีโดนพายดูหมูเด้งเลย
นี่ไงโดนแล้วออโต้เอาแตงมา แตงยกว้าวโดนแต่ไม่ข้าม ไม่ระยะสุดท้ายครับของวันนี้ คอส โดนด้วยครับโอ้โหปล้นแชมป์ครับ ปล้น